เรียกเรียกเฮ็ดเอามันละเอาแต่มือขึ้นนี่
อืม โอ้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยทอสไหวพารวยครับ เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อสุพรรณคุณพ่อเพิ่นก็โทรมาหลายสายแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมแต่บ่ได้รับเพราะว่าขับรถอยู่ครับเลยหาทีมาเหมาะนะครับเนาะแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณพ่อสุพรรณสิเป็นตัวใดไปฟังคุณพ่อเพิ่นที่เว้าสู่ฟังนะครับเด้อเพิ่นฝันบ่เฮ้ยมันเป็นอ่าเลขไปนั่งเอาไม้ได้ตัวไม้ยังไงอ่าไปฟังคุณพ่อสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผมอ่ะคือสิเป็นเลขย่ำเลขโค้งสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นย่ำเป็นฝันยังสั่นเนาะครับเนาะอ่ะรอแป๊บหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นจังไดพ่อฝันบ่เฮ้ยจังไดเฮ้ยย่ำ
เอ อย่ำย่ำเรียกเลขสองตัวนั่นแหละสองตัวท้าย
โอ้บัดนี้สิมาย่ำสองตัวล่างอ่าฟันธงทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมไปเฮ็ดเอามื้อไหนพ่อเฮ้ยฝัน
เรียกเรียกเฮ็ดเอามันละเอาแต่มือขึ้นนี่
อืม โอ้ฝันบ่พ่อได้ฝันบ่
แต่เราจะขึ้นวันพานั่นแหละ
ครับโอ้วันพระสิบหาครับว่างันนะ
แมน
อืมครับผมอืมเอาสำหรับโค้งสุดท้ายเป็นสองตัวนะครับเด้อตามที่ที่คุณพ่อเพิ่นเว้าไว้เนาะครับเนาะแต่ว่าเลข
สามตัวบนนะ
สามตัวบนนี่เดี๋ยวพ่อตัวเก่าบอกให้ตัวเปลี่ยน
ตัวเก่าเลยตัวเก่าเลยไม่ต้องเปลี่ยน
อืม
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนเลขมาแล้ว
ครับ อ่าเลขนี่บ่มีเปลี่ยนนั่นบ่พ่อ
ครับย่ำตัวเก่านั่นแหละได้เลขท้าย
ครับ อืม
เลขล่างได้มาแล้ว
โอ้ไปเฮ็ดเอามือขึ้นวันพระสิบหาค่ำมันบ่พ่อ
ครับ
อืมวันธงวันนี้วงกลมให้ไอ้เลขบนนี่ยังมันใจตัวเก่าบ่พ่อ
ตัวเก่านั่นแหละตัวเก่า
อืมสองตัวนี้เจ็ดสี่นี่บ่
ครับ
อืมอ๋อมีโอกาสครับคุณซีครับผมไปเฮ็ดจักทุ่มหรอพ่อมือวันพระ
เจ็ดหกทุ่มนี่แหละเที่ยงคืนนี่แหละ
อืมครับผมอ่าตัวนี้เป็นบัตรนี้เน้นล่างอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
นี่ล่างอย่างเดียวก็เอาเหล็กล่างอย่างเดียว
ครับผมโอ้ไปเฮ็ดนี่เอาล่างอย่างเดียวอืม
ครับ
อืมไปหลายคนบ่พ่อ
บ่
อันเลขล่างนี่ฮะเอายังไปเฮ็ดเอาพ่อ
เอาอันเก่านั่นแหละ
โอ้น้องแมวน่ะ
ครับ
อืม เอา เอาน้องแมวไปทำเอาครับพี่ผมเลขบนนี่เก่าอันบนนี่ก็น้องแมวมันว่าพ่อ
ครับน้องแมวตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม อ่า โอ้ น้องแมวตัวเดียวกันไปเฮ็ดครั้งแรก ได้สามตัวมากขึ้นหนึ่งเจ็ดสี่มันพ่อสามตัว
ครับผม
อืมแล้วก็ตัดสองตัวให้มีเจ็ดสี่มีเจ็ดหนึ่งมีหนึ่งสี่เนาะ
ครับ
อืมครับ ระบาดนี้ เลขล่างนี่พ่อได้ตัวไหน
เลขล่างนี่ได้หนึ่งเก้าเม็ดเดียวเด้อ
โอ้หนึ่งเก้าเม็ดเดียว
กันเจ็ดเก้าไว้น้ำเนี้ยเก้าเจ็ดคนหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกั้น
โอ นุ่งกับเก็บมันคล้ายๆกัน
ครับ
แต่เลี้ยวเก็บเก้าไว้ อืม เอา มีหนึ่งเก้ามีหนึ่งหกนะครับ
นั่นละฟาดเม็ดเดียวเลย
อ่าแต่ว่าตัวเน้นๆคือหนึ่งเก้าเม็ดเดียว
เก้าเม็ดเดียวครับ
อ่ากันเอาไว้คือเจ็ดเก้า เจ็ดเก้ากับหนึ่งหกก็พ่อเนาะกันไว้เนี่ย
ครับครับครับ
อืมเอาหัวขึ้นหัวลงให้ อ่ามีเจ็ดเก้ามีหนึ่งเก้าครับตัวลงสีนะครับตัวเน้นนะครับแล้วซุ่มมันก็กันไว้ครับพี่ครับ ได้ขับรถมาได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่แต่ว่าผมก็เลยบ่ได้รับเพราะว่าขับรถอยู่ ครับลมแห้งบ่พ่อญี่ปุ่น
โอ้ยล่มเหรอ
โอ้ฝนบ่
ยังไม่ได้ยินอย่างเด็ก
เออพายุเข้าดิ
ครับ
เออคือกันอยู่ทั้งพี่ละฝนตกตลอดคือกันเพิ่งมาไปปล่อยๆบางหัน
โอ้ โตก็โตแห้งไอ้ตัวตัวก็รำคาญนี่
เออแม่นอีหลีตกปล่อยๆลิ้นลิ้นแง่ๆคือบ้านเฮาว่านล่ะ
ครับ
ไปซื้อไว้แล้วบ่พ่อหนึ่งเจ็ดสี่นี่
ซื้อไว้แล้วจัดไว้แล้ว
โอ้ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าล่างนะครับเด้อตัวกันเอาไว้เพราะว่าต้องเขียนเอาไว้เบิดมันเคยมีนั่นแล้วเขาบ่เขียนลงให้ไว้เกิดไปออกตัวกลับขั้นออกตัวเต็มๆก็ถือว่าโชคดีไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
การมันออกตัวกัน
ปังปังปังอยู่แล้วล่ะปังอยู่แล้วล่ะจะติด
อืม
ดวงไฟดวงมันเท่านั้นล่ะ
ครับผม
จะมั่นใจแล้วล่ะ
เออแหว่า
จะมึก อืม
ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะครับเอเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมขั้น เอฟ ซี มักก็จัดไปขั้นขัดกับผ่านไปครับ เอฟ ซี ครับผม
เออ
เออ
แล้วแต่
ครับผมอืมแม่นขั้นผู้สิบ่มีโชคนี่บอกปานใดก็บ่มีก็บ่เอาคือเก่า
อืม
อืม ต้องให้คนที่มีโชคเพิ่นค่อยสิได้นำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
คืนนี้ว่าจะไปซื้อเลขเหล้าไปซื้อเจ็ดสี่แล้ววะ
เออ
ก็ไปถึงมองซื้อเราเนี่ยดันไปซื้อเขาเปียซี่เนี่ย
โอ้
เลขออกสี่เจ็ดเต็มเต็มเลย้
โอ ครับผม เออเมื่อคืนนี่บ่พ่อ
ลองเบิ่งหน้าจำดอกฮะ
เมื่อคืนนี่บ่
เรื่องนี่แหละลองเบิ่งหน้าจำดอกเลขล่าออกอีหลี
โอ้เอาแสดงว่าไปล่าวแล้วเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ย อืม
ไปล่ามันก็มาไทยคือเก่านั่นล่ะ
เอออืมมันของคนละหม่องเนาะพ่อเนาะ
มองคนละมองคนละนี่
เออ เออหมุนอยู่คนละหม่องบ่ได้หมุนหม่องเดียวกัน อืม โอ้เอา เอฟ ซี ครับผมก็ถือว่าคุณพ่อย่ำโค้งสุดท้ายฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
อืมบัดนี้บัดนี้คือสิบ่มีแต่ว่าพ่อฝันบ่พ่อ
ผมสุดท้าย ก็ฝันดีอยู่ได้ล่ะ
เออ
แต่ว่าใช้ได้อยู่ได้ล่ะ
โอ้ฝันจังไดพ่อเล่าให้ฟังแหน่
ฝันว่าได้ ได้จับแต่ป่าไหม
โอ้
ได้จับป่า ใส่ม่องป่า
ได้
ใส่ม่องพี่ป่ายังไปใส่ทั้ง ปลายไม้คน
เออ
ป่าก็มีแต่ปลาเข็งไปติด
โอ้ใส่เทิงใส่ม่องกับใส่เทิงปลายไม้ยังมีปลาไปติดให้อยู่อะดิ
ก็ยังว่า
โอ้
ฝันแปลกๆ
เออ เอาพ่อก็เลยมั่นใจว่าเลขที่ปล่อยมานี่เข้าแล้วมันบ่พ่อ
เข้าแล้วเพราะมันได้แล้วไง
อืมครับผมอืม เลขไปเฮ็ดมา
แล้วก็เอามาเมื่อคืนเนี่ยมาฝันว่า ไก่กินงู
เออ
ฝันเห็นไก่กินงู
โอ้ เฮ็ดจังได๋เขาไปฝันว่าไก่กินงูซั่นน่ะพ่อ
ผม เคยฝันจังซี่มันเคยออกเจ็ดเก้านะผมก็เลยเอาเจ็ดเก้าไป
โอ้ก็เลยกันไอ้กันเจ็ดเก้าไว้ อืมอืม
ฝันเห็นไก่มันก็ต้องมีเก้าอยู่แล้ว
เออแม่น
งูมันก็เจ็ดอยู่แล้ว
ครับผมอืม โอ้ก็เลยว่า
แต่มันเป็นเจ็ดเก้าอะไรกันเจ็ดเก้าไว้
โอ้ครับครับแม่นแม่นแม่นครับไก่กับเจ็ดงูเออไก่กับเก้างูกับเจ็ด ไก่มันกินงูว่ะติ
ครับเคยฝันจังซี่เคยถือมาแล้วนะ
อืม ครับผม
มันออกเคยออกเจ็ดเก้าแต่
อืมอืม
ฝันขึ้นคือ
อ่า ครับผมอ่ะ มีมีเสีย
ผมมาฝันดีแล้วก็ ถ้ามันหนีจากเก้าจะเป็นเจ็ดเก้าครับ
ครับ อืมครับผม อ่าเสียง
แต่เลข เลขมันเฮ็ดได้มันหนึ่งเก้าเนาะ
ครับ วันหนึ่งเก้าเม็ดเดียวเลขล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าฟันธงโค้งสุดท้ายสามตัวบนหนึ่งเจ็ดสี่ครับสองตัวล่างหนึ่งเก้าเม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อสุพรรณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ